เป็นไงพอยินดีเป็นกลางๆมันจะเกิดจะดับแล้วก็ไม่ทุกข์อะไรเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลมันก็มีอย่างนี้ชั่วกับชั่วกันแหละเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย กุศลธรรมาอกุศลธรรมาแต่ละชีวิตเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายมันก็อย่างเงี้ยชั่วกับชั่วกันแหละแล้วแต่ของใครก็ของใคร ใช่ไหม อะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งนั้นแหละกลางๆได้ไหมล่ะ แล้วก็มีปัญญารู้ว่าเดี๋ยวก็มีสิ่งมาขัดขวางเอง เดี๋ยวก็มีสิ่งมาขัดขวางเองเพราะธรรมชาติของการทำไม่ดีเนี่ย จะมีวิบากร้ายไหม แล้ววิบากร้ายทำให้พินาศไหมพินาศ นะเดี๋ยวก็มีคนมาหยุดเขาเองนั่นแหละถ้าเราหยุดไม่ได้นะจะมีคนใดคนหนึ่งตัดสินใจหยุดเขา เราไม่ต้องไปทำเพราะยิ่งทำยิ่งเสียยิ่งทำยิ่งเสียจะมีคนอื่นมาทำแทน จะมีคนอื่นมาทำแทนไม่ต้องห่วงถ้าคนไม่ทำเป็นไงเดี๋ยวสัตว์ก็จะทำจะมีสัตว์นั้นสัตว์นี้มาทำถ้าสัตว์ไม่ทำเป็นไงเดี๋ยวเหตุการณ์ก็จะทำจะมีเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้มาขัดขวางถ้าเหตุการณ์ไม่ทำเป็นไงสุขภาพก็จะทำความเจ็บป่วยก็จะทำเอง มันจะมีสิ่งที่มาทำเองความเจ็บป่วยไม่ทำเป็นไงเดี๋ยวความตายก็ทำเอง เชื่อไหม มันต้องมีอันใดอันหนึ่งแหละมาหยุดเขา นี่ สังเกตสิคนทำชั่วในโลกเนี่ย คนทำชั่วในโลกนี่มีใครทำชั่วได้ตลอดบ้างตั้งแต่มีประวัติศาสตร์ในโลกนี้มาศึกษามีไหม ใครทำชั่วได้ตลอดบ้างมีไหม ไม่มี ไม่คนก็สัตว์ก็เหตุการณ์หรือความเจ็บป่วยหรือความตายใช่ไหม หยุดยั้งเขาใช่ไหม สุดท้ายมันก็หมดก็หยุดยั้ง พินาศ ไม่มีใครอยู่ได้ตลอดหรอก เทวทัตว่าเก่งๆเก่งๆเป็นไงสุดท้ายก็มีสิ่งขวาง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปกังวลหรอก นะ เดี๋ยววิบากร้ายจะสอนเขาเอง ถ้าไม่มีใครสอนเขาได้นะวิบากร้ายจะสอนเขาเอง เราไม่ใช่สัตบุรุษของเขาเราก็อย่าไปสอนเขาอย่าไปช่วยเขาถ้าเราเป็นสัตบุรุษของเขาเราก็สอนเขาช่วยเขาแต่ถ้าเราสอนเขาช่วยเขาไม่ได้เป็นไงเราไม่ใช่สัตบุรุษของเขา วิบากร้ายจะสอนเขาเอง นะความพินาศชิบหายจะสอนเขาเองนะเดี๋ยวมันก็จะมีหนึ่งมีสัตบุรุษของเขาสอนเขา ถ้าไม่มีใครสอนเขาก็วิบากร้ายจะสอนเขาเองจะไปยืมไปดึงไปดนคนสัตว์เหตุการณ์ความเจ็บป่วยความตายมาสอนเขาเองให้เขาทุกข์ ให้เขาทำต่อไม่ได้หยุดยั้งเขาเอง เพราะฉะนั้นอาจารย์รู้จะมีคนหยุดยั้งเขา ไม่คนใดก็คนหนึ่งละไม่คนก็สัตว์ไม่สัตว์ก็เหตุการณ์ นะไม่เหตุการณ์ก็ ร่างกาย ไม่ร่างกายก็ความตายสุดท้ายที่สุดก็ความตายขัดขวางเขาเองเราจะไปทุกข์อะไรล่ะใช่ไหม แล้วเขาก็จะทุกข์เกินทนเองถึงที่สุดแล้วเขาก็ทุกข์มากๆไปก็จะตามหาว่าทางพ้นทุกข์อยู่ไหนวะเขาตามหาคนดีแล้วก็ทำดีต่อต่อต่อไป มีตัวอย่างก็ทำดีไป สุดท้ายก็เป็นคนดีที่พ้นทุกข์ไม่มีอะไรชีวิตมีอยู่เท่านี้ สุดท้ายก็จะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ เราก็พิจารณาไปอย่างเงี้ย สุดท้ายก็จะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ ตอนไหนไม่รู้ เราอุเบกขาไปเถอะแล้วก็ทำดีไปเถอะแต่ถ้าช่วยหยุดได้ช่วยหยุดช่วยหยุดไม่ได้อุเบกขาใช่ไหมแม้แต่ช่วยหยุดก็ช่วยหยุดด้วยอุเบกขานะเราก็เมตตาอุเบกขาเออช่วยได้ก็จะช่วยนะนี่ช่วยไม่ได้เมื่อไหร่ก็จะหยุดนะช่วยได้เท่าไหร่ก็จะเอาเท่านั้นนะใช่ไหม แล้วก็เมตตาไปช่วยหยุดไปหยุดได้หยุดหยุดไม่ได้อุเบกขา หยุดเท่านี้ เจ้าทุกข์มาแต่ไหน มีไหม ไม่มีเจ้าบาปมาแต่ไหน ไม่มี นี่ไม่มีทุกข์ไม่มีบาป ก็ทำให้มันเป็น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็สบายสบายทำแบบนี้สบายไหม สบายเห็นไหมอาจารย์ต้องบอกว่าโอ้การแก้ปัญหาต่างๆง่ายนิดเดียว แก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้ก็ ไม่ต้องแก้